สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Tonight by MTS Gold พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สามทุ่มผ่านทาง Facebook MTS Gold และช่องทาง YouTube MTS Gold Group ครับ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางทองคำกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านฟังครับ สำหรับราคาทองในค่ำคืนนี้ก็ ยังคงเป็นลักษณะของการทรงตัวอยู่ในกรอบแคบเช่นเดิมนะครับ ซึ่งเห็นได้ว่า ราคาขยับตัวน้อย ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญ อยู่ในกรอบแคบๆ เนื่องจากยังไม่มีความชัดเจนของ ตัวเลขทิศทางที่จะนำพาค่าเงินดอลลาร์ไปในทิศทางไหนนะครับ วันนี้ก็จะมีตัวเลขที่สำคัญบ้าง แต่ว่าก็ไม่มากนัก เอ่อแล้วก็มีคอมเมนต์ของโพเวลซึ่งเป็นประธานเฟดซึ่งผมไม่คิดว่า จะมีเซอร์ไพรส์อะไรมากมาย ฉะนั้นโดยภาพรวมๆ เรายังคาดว่า ราคาทองคำน่าจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบเช่นเดิม ก็ยังเป็นการลดลงมาบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่า โดยภาพรวม ยัง ยังถือว่าตรงยังใช้ได้ ถ้าตราบใดที่ยังอยู่เหนือกว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญครับ ฉะนั้น <coughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่นักลงทุนต้องบอกว่าใช้ความอดทน หรือใช้ภาวะ wait and see เพราะว่าในสภาวะแบบนี้เป็นสภาวะที่ตลาดคงจะ ยังหาทิศทางที่ถูกต้องไม่ได้เท่าไหร่ กำลังคลำทางอยู่ บางครั้งก็ดูเหมือนจะลงต่อ บางครั้งเหมือนจะขึ้นต่อแล้วก็ลง นั้นในเชิงของเทคนิคตอนนี้จะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะของไร้ทิศทาง ที่เราเรียกว่าเป็นไซด์เวย์พอสมควรนะครับ กรอบแนวรับในระยะสั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ครับ ก็ต้อง เช็คกันให้ดีถ้าไม่หลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ก็ยังถือว่าดีครับ ฉะนั้นในเชิงของการลงทุนยังใช้กลยุทธ์เดิมในลักษณะของ Wait and See ทำกำไรในระยะสั้นเป็นช่วงๆนะครับ ก็หวังใจว่านักลงทุน ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ จะค่อยๆปรับฐานทำกำไรบ้างหรือรอจังหวะทิศทางของตลาดต่อไปนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ ราคาทองคำในช่วงนี้เคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์ ยังคงรอความชัดเจนจากข่าว หรือตัวเลขทางเศรษฐกิจ และทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ครับ ส่วนประเด็นอื่นๆที่น่าติดตาม ก็คือสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ที่ใกล้จะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ครับ กลยุทธ์ในช่วงนี้ คุณหมอแนะนำให้นักลงทุนใช้กลยุทธ์ Wait and See เน้นทำกำไรในระยะสั้น ซื้อที่แนวรับและขายทำกำไรเมื่อราคาปรับตัวสูงขึ้นครับ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่รับฟัง และอย่าลืมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ Gold Tonight by MTS Gold เวลา สามทุ่ม ผ่านทาง Facebook และช่องทาง YouTube MTS Gold นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ